สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์แบรนด์คุณภาพจากเพียวไลท์
B1 สร้างความมั่นใจทั้งภายในและภายนอก
ซินวี่สิคะ แค่วันละ2แคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว
สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุยข่าวบันเทิงครับเต้ยนะครับ
สวัสดีค่ะ คุยข่าวบันเทิงค่ะ เบลค่ะ
ก็กลับมาพบกับเราอีกเช่นเคยครับวันนี้ก็คุยข่าวบันเทิงครับประจำวันเสาร์ที่ 29 นะครับมีนาคมนะฮะ
ใช่แล้วค่ะ
เสาร์สุดท้ายของเดือนมีนาคมนะครับ
ถูกต้อง
วันนี้เหมือนเดิมครับเรามีดาราเนี่ยมารอกันอยู่หลายคนเหมือนกันนะฮะไม่ว่าจะเป็นคุณแคนดี้รากแก่นนะครับคุณโฟกัสจิรกุลนะครับคุณบอลวิทยวัฒน์นะครับแต่ว่ามาเริ่มกันที่งานแรกกันดีกว่าสำหรับนี่เลยกระทรวงวัฒนธรรมครับร่วมกับจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยฮะจัดงานสงกรานต์นะครับเมษาผ้าขาวม้ารวมไทยอีสานโฮแซลนะครับเพราะว่างานนี้จัดขึ้นนะครับเพื่อให้คนไทยแล้วก็ชาวต่างชาตินะฮะได้สัมผัสถึงบรรยากาศงานสงกรานต์นะที่ถูกต้องตามประเพณีหลายๆคนตอนนี้เล่นสงกรานต์ว่าโอ้โหค่อนข้างแบบว่า
ค่ะ ใช่แล้ว อื ม ค่ะ โอ้ค่อนข้างจะรุนแรงกันนิดนึงจากที่เห็นมาหลายๆปีเนาะ
ถูกต้องนะฮะซึ่งในงานนี้จะจัดขึ้นนะครับระหว่างวันที่ 13 ถึง 15 เมษายนนี้นะฮะ
ค่ะ
ตั้งแต่เวลาบ่ายโมงเย็นจนถึง6โมงเย็นเป็นต้นไปนะครับณใจกลางสยามสแควร์
โอ้โห
เอาสิไปใจกลางวัยรุ่นกันเลยแล้วก็ให้รู้ว่าการเล่นสงกรานต์ที่ถูกวิธีตามประเพณี
ใช่แล้ว เป็นยังไง
มันเป็นแบบไหนนะครับในงานครับเจอคุณแคนดี้รากแก่นครับเลยต้องอัปเดตนิดนึงถ้าใครได้ตาม
ค่ะ
IG ของคุณแคนดี้จะรู้ว่าช่วงนี้คุณแคนดี้ดูน้อยๆหลายคนว่าเป็นเพราะข่าวกับพี่หนุ่มกรรชัยหรือเปล่าหรือว่าเป็นเพราะเรื่องราวของอะไรก็เดี๋ยวไปตามกันนะครับรวมไปถึง
อ๋อ ค่ะ
มีข่าวว่าที่ผ่านมาเนี่ยคุณแคนดี้เนี่ยชอบสร้างกระแส
อ๋อ
คุณแคนดี้เนี่ยจะว่ายังไงบ้างรวมไปถึงข่าวกับที่ผ่านมาคุณแม่ว่าไงบ้างกับข่าวที่ผ่านมาไปติดตามกันครับ
ค่ะ
คงหลาย ๆ ท่านคงทราบเรื่องข่าวนะคะ ตั้งแต่ต้นปีมา <laughs> เป็นปีอะไรก็ไม่รู้นะคะ ตั้งแต่ต้นปีมาก็เจอข่าวที่เคนนี่ทำหลุดเองอันนั้นสะเพร่าเองเนี่ยเราก็ยอมรับนะคะยอมรับครึ่งนึงว่าโอเครูปนี้เราหลุดเอง แต่ก็ยอมรับแต่โดยดีทุกอย่างแล้วก็ผ่านพ้นไปด้วยดีก็ขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจผ่านมาจบไปแล้วหนึ่งรอบพอมารอบหลังนี้คือหลังจากที่เราไปงานโชว์วัฒนธรรมที่อังกฤษกลับมากับนึกว่าจะเจอเรื่องดีๆ แล้วกลายเป็นมีข่าวว่าเราไปโพสต์ข้อความถึง พี่หนุ่มกรรชัย ซึ่งจริงๆเราไม่ใช่ ถ้าเข้าไปดูใน IG เคนดี้โพสต์ของเคนดี้ร้องเพลงหมอลำอยู่คนเดียว แล้วเคนดี้ก็โพสต์ของเคนดี้คนเดียว ปรากฏว่าก็เป็นข่าวค่อนข้างใหญ่โต แล้วคนที่ไม่รู้จักเคนดี้เขาก็ด่า คือเราค่อนข้าง sensitive ในเรื่องตรงนี้ ก็เลยกลายเป็นว่าเราก็น้อยใจว่าทำไมคนถึงไม่รู้จักเราทำไมถึงมาด่าเราเดี๋ยวให้ฟัง แค่ข่าวที่ลงแค่สื่อที่ลงหรออะไรเงี้ยเลยน้อยใจ
เรา
บ้าง
เราได้เคลียร์กับ พี่หนุ่มยัง
ไม่ได้เคลียร์เลยค่ะ เพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงอยู่แล้ว แล้วเคนนี่ก็เชื่อว่าเดี๋ยวมันก็จะหายไปเองแต่เพราะมันไม่รู้จะคุยอะไรค่ะปกติไม่เคยได้คุยกันอยู่แล้ว
เพราะว่าบางกระแสก็บอกว่าน้องแคนดี้แบบสร้างกระแสหรือเปล่าช่วงเนี้ยเพื่อออกอัลบั้มเนี่ยเป็นยังไง
ถ้าเคนนี่สร้างกระแสเพื่อออกอัลบั้มไปนี้คงเห็นอัลบั้มเคนดี้แล้วเนาะ
เออ
<laughs> ไม่มี
ไม่มีไม่ได้สร้างกระแสอะไร
ค่ะ ไม่เลยถ้าสร้างกระแสขอสร้างกระแสดีเหมือนข่าวในวันนี้ดีกว่าอยากมีคนมาแบบอุ้ยมีพี่ๆสื่อมวลชนจอคิวจอไมค์แล้วก็ถามเรื่องดีๆมากกว่า
คุณแม่ครับว่ายังไงบ้าง
เรื่องพี่หนุ่มคุณแม่ไม่พูดเลยเลยเพราะคุณแม่รู้ว่าไม่ใช่เรื่องจริงค่ะคุณแม่เฉยๆเลยค่ะแต่ว่าคุณแม่ก็รู้ว่าเราค่อนข้างเซนซิทีฟกับเรื่องที่มีคนมาต่อว่าเรามากกว่าเพราะคุณแม่ก็รู้ว่าสิ่งที่เราตั้งใจทำมันเป็นสิ่งที่ดีมาตลอดแต่ว่าพอมาเจอเรื่องนี้ปุ๊บกลับกลายเป็นคือคนเราทำดีมาเป็นร้อยพลาดครั้งเดียวนี่คน ล้มเลยและเหยียบซ้ำด้วยอะไรเงี้ยค่ะคุณแม่ก็ให้กำลังใจบอกว่าไม่เป็นไรหรอกลูกก็ทำดีต่อไปสักวันคนก็คงเห็น
ตอนนี้สภาพจิต
นะฮะก็ออกมายอมรับว่าจริงๆไอ้น้อยๆเนี่ยก็คือเรื่องข่าวคือตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมา
ค่ะ อืม
รวมถึงข่าวล่าสุดกับพี่หนุ่มกรรชัยเขาบอกจริงๆแล้วเขาบอกว่าคือเขาน้อยใจตรงที่ว่าจริงๆเขาก็ไม่ได้ทำอะไรที่มันแย่ขนาดนั้นนะ
อืมอืม ค่ะ
ทำไมถึงมารุมด่าประมาณนั้นเขาบอกต้องเคลียร์หรือเปล่ากับพี่หนุ่มกรรชัยเนี่ยเขาบอกจริงๆแล้วไม่ค่ะถ้าคือเขาเนี่ยไม่ได้รู้จักจริงๆแล้วก็ไม่ได้คุยอะไรกันขนาดนั้นคือเขาบอกว่าเรื่องจริงๆเนี่ยมันเป็นแบบไหนคือรู้กันอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
นะฮะเรื่องที่บอกว่าจะสร้างกระแสจริงๆหรือเปล่าเนี่ยเขาบอกว่าจริงๆแล้วถ้าสร้างกระแสเนี่ยขอสร้างกระแสที่มันดีๆไหม
ใช
ใค่รคงไม่อยากสร้างกระแสให้ตัวเองดูแย่ดู
ดูในเพราะว่าตั้งแต่ต้นปีมาเลยมีแต่ข่าวในด้านลบถ้าจะสร้างจริงๆเนี่ยเนาะพี่เต้ยเราพูดถึงแบบใครจะบ้าสร้างเรื่องราวอะไรไม่ดีให้ตัวเองใช่ไหม
ถูกต้องนะยิ่งกับคุณหนุ่มกรรชัยเขาบอกคนรุมด่าเขา
ค่ะ
เยอะมากๆนะฮะแต่ว่าคนที่เข้าใจที่สุดก็คือคุณแม่เขาบอกว่าคุณแม่เข้าใจว่าข่าวมีที่มาที่ไปอย่างไรนะครับแล้วก็แม่ก็ให้กำลังใจด้วยนะครับก็ให้กำลังใจคุณแคนดี้รากแก่นด้วยแล้วกันนะครับ
อืม ค่ะ ใช่แล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ภาพบรรยากาศงาน RJK ค่ะตอกย้ำความเป็นผู้นำทางด้านเซรั่มตัวจริง ด้วยเทคโนโลยี TDS จากเกาหลีนั่นเองค่ะ ที่ทางล่าสุดนะคะทีมแพทย์ผิวหนังเนี่ยยังได้คิดค้นวิทยาการแล้วก็เทคโนโลยีใหม่ล่าสุดที่เรียกว่า TDS หรือ Deep Dermal Delivery System นั่นเองค่ะที่เรียกได้ว่าเป็นเทคโนโลยีทางการแพทย์ที่ใช้ในการส่งยาหรือสารสำคัญที่เป็นตัวหลักเนี่ยนะคะให้สารสำคัญทั้งหลายในตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยซึมเข้าสู่ผิวหนังเนี่ยได้อย่างรวดเร็วนั่นเองค่ะ
ครับ อ๋อ
แล้วก็
ครับ
ออกฤทธิ์แล้วก็ใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพนั่นเองค่ะ ในงานนี้นะคะเราก็ได้น้องโฟกัสจิรกุลของเราค่ะพี่เต้ยคะ
ครับ
มาร่วมในงานนี้ค่ะ มีโอกาสเจอต้องขอถามเลยหลังจากที่มีข่าวเนี่ย
ครับ
สภาพจิตใจเนี่ยตอนนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างคะรวมไปถึงหลังจากมีเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยหนุ่มบอมได้ออกมาขอโทษหรือว่ายังมีการติดต่อกันบ้างไหมแล้วก็หลายคนนะคะมองว่าสาวโฟกัสเนี่ยเป็นต้นเหตุทำให้หลายๆคนเกลียดหนุ่มบอมธนินรู้ได้ยินแบบนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้างคะแล้วก็ล่าสุดค่ะหนุ่มเก้าเนี่ยมีพูดให้กำลังใจด้วยกลัวหนุ่มเก้าเนี่ยค่ะจะมีปัญหากับแฟนไหมเดี๋ยวเราไปฟังเขาตอบค่ะ
ครับ อ๋อ ครับ
ตอนนี้ดีขึ้นจริง ๆ แล้วค่ะ อันนี้คือดีขึ้นจริง ๆ แล้ว
ทิ้งทุกอย่างเขาไปหมดหรือยังคะ
ค่ะ
ทิ้งทุกอย่างเขาไปหมดหรือยังคะ
ไม่ตอบได้ไหมอ่ะ ใช่ช่วงหลังจากที่ให้สัมภาษณ์ไปครั้งนั้นนะคะก็เหมือนได้ยินข่าวมาแบบเยอะมากจากแบบคนรู้จักจากอะไรอย่างเงี้ยมาเยอะมากเราก็แบบเฮ้ยนอยอ่ะนอยมากจริงๆพี่แล้วแบบ ก็เลยแบบเขาเรียกว่าอะไรเสียศูนย์เสียหลักเลยอะค่ะว่าแบบเฮ้ยฉันทำไมฉันอย่างนี้วะทำไมฉันเป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยจนมีพี่คนหนึ่งเขามาแบบ มาช่วยไว้พี่มาสอนอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบคิดได้ว่าเอ้ยเราเสียเวลาอะไรกับตรงนี้มากไปแล้วอะมันไม่ใช่อ่ะ
ถามจริงว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเขามาขอโทษสักคำไหมคะ
ก็อย่างที่พี่ๆเห็นนะคะ ได้แค่นั้น ไม่มีค่ะ ไม่มี
ไลน์มีอะไรมาไหม
ไม่มีค่ะไลน์คงมาไม่ได้บล็อกไปแล้ว
เหมือนหลาย ๆ คนมาว่าเราเป็นต้นเหตุหนึ่งที่ทำให้หลาย ๆ คนเกลียดเขา
หรอคะ หรอคะหนูไม่รู้ดิคะสิ่งที่หนูพูดออกมาคือหนูพูดความจริงแล้วหนูก็แค่อยากพูดแต่เรื่องความคิดของแต่ละคนน่ะหนูว่า ทุกคนมีวิจารณญาณของเขาค่ะก็แล้วแต่เขาคิดนะคะหนูห้ามความคิดใครไม่ได้อยู่แล้วค่ะ
ตั้งแต่ปล่อยคลิปไปนี่มีผลกระทบอะไรกับตัวเรา
ก็ผลกระทบอะไรบ้างไหม ก็มีคนมาว่ามาอะไรอย่างนี้บ้างค่ะซึ่งตรงนั้นเราก็เตรียมใจไว้ตั้งแต่ก่อนทำคลิปแล้วซึ่งก็ไม่ผลกระทบอื่นก็ไม่มีเลยค่ะ
ตอนนี้เหมือนหลายคนแบนเขาอะไรเงี้ยเรารู้สึกแย่ไหมที่ทำให้โดนแบนอะไรเงี้ย
รู้สึกแย่ไหมก็ใช่อะค่ะเพราะว่าเราก็ไม่ได้คิดว่ามันจะมาถึงขนาดนี้ค่ะ
เรื่องเก้านิดนึงที่เก้าพูดให้กำลังใจเราล่าสุดไปเล่นถ่ายละครซีรีส์ด้วยกันกลัวว่าเก้าก็จะมีปัญหากับแฟนใช่ไหมครับ
เอ้ยพี่เราเป็นพี่น้องกันเราเรียนที่เดียวกันค่ะแล้วก็เพิ่งได้มาเล่น ด้วยกันเรื่องแรก ก็เลยแบบว่าได้คุยกันบ้างแต่หนูว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะคะเพราะมันไม่มีอะไรจริงๆ
ก็อย่างที่น้องบอกเลยค่ะพี่เต้ยค่ะตอนนี้เนี่ยสภาพจิตใจเนี่ยก็ดีขึ้นแล้วด้วยแต่ว่าหลังจากที่เกิดเรื่องเนี่ยก็ยังไม่ได้คุยกับหนุ่มบอมเลยนะแล้วก็ไม่มีขอโทษไม่มีอะไรเลยเขาบอกอย่างที่พี่ๆเห็นเลยไม่มีการติดต่อใดๆกันทั้งสิ้น
ครับ อืม อ่า ครับ อืม
ส่วนคนมองว่าเป็นสาเหตุทำให้คนเกลียดหนุ่มบอมเขาบอกหรอคะก็หนูไม่รู้เหมือนกันค่ะคือสิ่งที่หนูพูดออกมาผ่านคลิปทั้งหมดเนี่ยมันคือเรื่องจริงทั้งหมด
อืม อืม
ไม่ใช่เรื่องโกหกนั่นเองก็แล้วแต่วิจารณญาณของแต่ละคนนะคะ ว่าจะคิดยังไงนั่นเอง
ครับ อืม
ส่วนหนุ่มเก้าพูดให้กำลังใจเนี่ยกลัวเขาจะมีปัญหากับแฟนเขาไหมน้องบอกเลยค่ะ เราเป็นพี่น้องกันเรียนที่เดียวกันแล้วจริงๆแล้วเนี่ยไม่คิดว่าน่าจะมีปัญหาอะไร เพราะว่าทุกคนก็ต่างรู้อยู่แล้วว่ามันไม่มีอะไรกันจริง ๆค่ะ
ถูกต้องนะครับมาที่อีกหนึ่งงานครับเป็นภาพบรรยากาศเบื้องหลังการอัดรายการเกมดาราชาลาล่านะของทางช่อง Star Max ซึ่งในงานนี้ก็ได้เจอนี่เลยคุณพ่อป้ายแดงมือใหม่เลยสำหรับคุณบอลวิทยวัฒน์นะครับก็ต้องอัปเดตนิดนึงน้องโนเบลนะตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับรวมไปถึงคุณหมอเนี่ยห่วงอะไรบ้างหรือเปล่าและครอบครัวเนี่ยรู้สึกยังไงกันบ้างนะครับไปติดตามกันครับ
ค่ะ
างคะตอนนี้
ก็ตอนนี้ยังอยู่โรงพยาบาลอยู่ครับก็ตอนนี้คุณแม่สามารถให้นมได้แล้วเพราะว่าถอดสายน้ำเกลือแล้ว
อือหือ เรียบร้อยแล้วต้องมีอะไรเดี๋ยวที่คุณหมอว่าเป็นห่วงอยู่บ้างคะตอนนี้
ครับ ครับ ไม่มีแล้วครับคือน้องสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีแล้วก็อยู่ในช่วงที่คุณแม่ต้องไปเรียนรู้ในการที่จะดูแลน้องแล้วก็เริ่มที่จะให้นมเองครับ
อือหือเราเองเราต้องไปเรียนรู้อะไรอีกบ้างหรือเปล่า
คือจริงๆผมต้องไปเรียนรู้ด้วยแต่ว่าบังเอิญมาทำงานก็เลยเดี๋ยวต้องไปศึกษาจากแฟนจากภรรยาอีกทีครับ
อือหือตอนนี้คือแบบให้นมได้แล้ว
ก็ให้นมได้แล้วแต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่เห็นเพราะว่าออกมาทำงานก่อน ก็คือวันนี้เป็นวันแรกเลยที่น้องโนเบลได้กินนมคุณแม่
อ๋อ
ครับ
อืมเป็นไงบ้างคะเห่อหรือเปล่าเรา
เห่อะมากครับคือตั้งแต่ตอนที่คลอด6โมงเช้านะครับเขาก็จะ
เออ
เข็นน้องโนเบลเนี่ยไปที่เนอร์เซอรี่
อืม
ด้วยความที่เราเห่อะมากแล้วก็ตามลูกไปโดยที่แบบทิ้งแม่ไว้ที่ห้องผ่าตัดเลยแล้วก็ไปยืนจ้องอยู่นานมากคือตอนแรกเนี่ย
เออ
คุณแม่ของภรรยานะครับเขาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวคุณพ่อนะพอลูกออกปั๊บเนี่ยจะเห่อไปดูลูกไปยืนจ้องก็จ้องอยู่นั่นแหละไอ้ตอนแรกเราก็ไม่เชื่อ
เออเออ
พอลูกออกมาจริงๆเราก็แบบเฮ้ยความรู้สึกนี้มันมาคือเราอยากจะอยู่กับลูกอยากจะเห็นหน้าลูกอยากจะ ยืนดูว่าเขาเป็นยังไงเขามีพัฒนาการยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ครับ
ถึงขนาดน้ำตาไหลเลยหรือเปล่าปลื้มปิติอะไรอย่างเงี้ย
ก็ จริงๆไม่ถึงเพราะว่ามันเป็นความรู้สึกลึกๆข้างในที่แบบเรา จากเราที่เป็นผู้ชายธรรมดาคนหนึ่งตอนนี้เราเป็นพ่อคนแล้วเรามีหน้าที่ที่ต้องดูแลลูกน้อยคนหนึ่ง
อือฮึ
แล้วก็มีสมาชิกอีกคนหนึ่งเพิ่มมาในครอบครัว
นะฮะก็ยินดีด้วยกับคุณพ่อมือใหม่ป้ายแดงนะคุณบอลวิทยวัฒน์
ค่ะโหยังหล่ออยู่เลยนะพี่เต้ยนะ
ถูกต้องนะครับอย่างที่บอกไปเขาบอกนะตอนนี้น้องอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะแล้วก็คุณแม่เนี่ยก็สามารถที่จะให้นมน้องได้แล้วแล้วเขาบอกว่าแต่ละคนเนี่ยโอ้โหค่อนข้างเห่อะมากญาติมากันเต็มเลย
อ๋อ ค่ะเป็นหลานคนแรกของบ้านใช่ไหมพี่เต้ย
น่าจะประมาณนั้นนะครับแล้วก็คุณหมอห่วงอะไรบ้างบอกว่าณตอนนี้คือไม่มีก็คือก็
แข็งแรงทั้งคุณแม่ทั้งคุณลูกเลย
ใช่ก็ต้องเรียนรู้นะฮะการให้นมกันไปก็ยินดีด้วยสำหรับคุณบอลวิทยวัฒน์นะครับแต่ว่าช่วงนี้พักเบรกสักครู่นึงครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
เธอ ผู้หญิงเราน่ะกลัวอะไรมากที่สุดเธอรู้ไหม
กลัวหน้าไม่สวยเป็นกระฝ้าสิวผิวไม่เนียนใสน่ะสิคะ
ถูกต้อง
กลัวหน้าอกไม่อึมช่องคลอดไม่กระชับ มีกลิ่นเวลาร่วมเพศด้วยนะเธอ
ถูกต้อง
กลัวปวดท้องประจำเดือน คันในช่องคลอดฤดูขาวไม่กินเหม็นข้าว
ถูกต้อง
ส่วนฉันนะก็กลัวนอนไม่ฟิตกระชับ แถมยังกลัวเจ็บเมื่อมีเพศสัมพันธ์ และสิ่งนี้ที่ฉันกลัวที่สุดเลยนะเธอ กลัวสามีไปมีเมียน้อย
ถูกต้องที่สุด เมื่อผู้หญิงต้องผจญภัยกับปัญหาเหล่านี้ เลือกB1เพิ่มความมั่นใจทั้งภายนอกและภายในให้คุณสิคะ หาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไป หรือสนใจเป็นตัวแทนจำหน่าย โทร 0856668347 0840999347
กลับมาพบกับรายการคุ้ยข่าวบันเทิงนะครับในเบรกที่ 2นะครับเบรกนี้ฮะเรายังมีคุณเพชรธกฤษนะฮะคุณกอล์ฟอนุวัฒน์นะครับแล้วก็ปิดท้ายกันที่
ค่ะ
AA พีรวัตรรอเคลียร์ข่าวกันอยู่นะครับ
ใช่แล้วค่ะ แต่ว่าเราก็ยังอยู่กันที่ภาพบรรยากาศเบื้องหลังการบันทึกเทปรายการเกมดาราชลาล่าทางช่อง Star Max นั่นเองค่ะที่หนุ่มเพชรธกฤษเนี่ยก็มาร่วมบันทึกเทปในครั้งนี้ด้วย
ครับ ถูกต้องครับ
เจอตัวหนุ่มเพชรค่ะ ต้องขออัปเดตเลยค่ะ ช่วงนี้เนี่ยดูห่างหายจากหน้าจอโทรทัศน์เนี่ยไปนานไม่เห็นมีงานละครบ้างเลย
อ๋อ ครับ
พอหนุ่มเพชรหายไปเนี่ยคนมองเลยค่ะพี่เต้ยคะ
ตก
กระแส drop แล้วก็ตกแน่นอนได้ยินแบบนี้แล้วรู้สึกยังไงบ้างแล้วก็กลัวไหมคะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยกระแสขึ้นลูกใหม่หรือว่าดาราใหม่ๆเนี่ยเยอะมากๆเลย
อ๋ออืม ครับ
แล้วก็รวมไปถึงเหมือนทางช่องเนี่ยพยายามให้หนุ่มเพชรของเราเนี่ยค่ะรับบทเด็ดๆอยู่เหมือนกัน
อ๋อ
เขาเนี่ยจะว่ายังไงเดี๋ยวเราไปฟังค่ะ
ครับ
ช่วงนี้ก็อยู่ในป่าครับ <laughs> อยู่ในป่ากับในเมืองครับช่วงนี้ไม่ค่อยได้ออกอีเวนต์ครับเพราะว่าถ่ายละครทุกวัน
ตอนนี้มีอะไรบ้างคะ
ตอนนี้ที่กำลังถ่ายอยู่ก็มีดาวเคียงเดือนกับบางระจันครับ
ก็สองเรื่องเนาะ
สองเรื่องครับ
มันพอเราหายไปมันก็เลยมีข่าวมาว่าตอนนี้กระแสเราก็เริ่ม drop
มันเป็นช่วงครับมันเป็นช่วงถามว่ากระแสเริ่ม drop ไหมมันเป็นเรื่องธรรมดาครับถ้าเรายังไม่มีละครเนี่ยมันก็เงียบๆเป็นถ่ายละครอะไรอย่างเงี้ย ไม่ซีครับไม่ซีครับยังไงเรา ก็ยังมีงานมีอะไรอยู่ครับแต่ว่าแค่เราไม่มีเวลาไปอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยบางทีอีเวนต์ติดต่อมาเราก็ไม่มีเวลาไปเราก็เสียดายมันก็ชนคิวละครหมดแต่เรายังไงเราก็ต้องให้กับคิวละครก่อนอะไรอย่างเงี้ย
แต่แบบนี้ก็มีเหมือนว่ามีเด็กรุ่นใหม่เข้ามาเยอะอะไรแบบนี้เรากลัวไหมกับกระแส
ครับ เออ ถามว่ากลัวไหมมันก็กลัวแหละนะแต่ว่าด้วยความที่เราต้องแบบ ต้องต้องต้อง ต้องอย่าไปคิดมากเราต้องสู้ทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดก็พอละ ที่เรา